สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งของการทำงานของแม่น้องแก้มนะคะ มื้อนี้แม่น้องแก้มก็ออกมารวบรวมหมูเหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้ก็จะเป็นหมูในไซส์ 3 โลครึ่งฮอด 4 โล 8 นะคะ อันนี้มาคอกนี้นะคะ คอกนี้ของคุณแม่เพิ่นก็มีแต่ตัวงามๆเลยนะคะ คือออกลูกนี่ รอบนี้ออกหนึ่งแม่นะคะ ก็เลยแวะมาจับให้แม่เพิ่นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ออกพรรษาแล้วนะคะ หลังจากที่พวกเฮาทุกคนก็รอคอยมาดนเนาะค่ะ ว่าให้ออกพรรษาแล้วราคาหมูจะดีขึ้นนะคะ ผู้ใดทักมาถามแม่น้องแก้ม แม่น้องแก้มก็ว่า รอราคาช่วงออกพรรษาเนาะค่ะ ว่าราคาหมูเดี๋ยวจะดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ อยากจะมาเว้าสู่กันฟังนะคะ อยากจะมาเว้าสู่กันฟังตามความเป็นจริงแล้วนะคะ สถานการณ์บ่ได้ดีขึ้นอย่างที่เฮาคิดตั้งใจไว้เลยนะคะ คือในช่วงนี้นะคะ ออกพรรษามาได้ประมาณ 3 อาทิตย์แล้วเนาะค่ะ ถามว่าราคาหมูได้ขึ้นบ่นะคะ คือราคาหมูยังทรงโตเหมือนเดิมเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็บ่แม่นว่าราคาหมูที่ทรงโตแล้ว เฮามีออเดอร์หลายนะคะ ราคาหมูทรงโตบ่พอนะคะ ออเดอร์หมูนั่นน้อยกว่าช่วงเข้าพรรษานะคะ ตอนนี้ แถมมีข้อจำกัดเรื่อง
ตันหุ่นก่อน
กำหนด
ตันหุ่นไว้
ของน้ำหนักหมูนำนะคะ น้ำหนักหมูจะลดลงมาอีกนะคะ คือแต่ก่อนนั้นแม่น้องแก้มจะจับรุ่น 3 โลครึ่งฮอด 5 โลนะคะ ช่วงนี้ก็ลดลงมาเป็น 3 โลครึ่งฮอด 4 โลแหน่ บางรอบก็ 3 โลครึ่งฮอด 4 โลครึ่งนะคะ แต่ว่ารอบนี้จะเป็น 3 โลครึ่งฮอด 4 โล 8 นะคะ นี่ก็เป็นความยากของการที่เฮาจะหาออเดอร์หาไซส์ให้ได้ตามความต้องการของพ่อค้านะคะ คือจะเป็นทั้งความลำบากของผู้เลี้ยงเอง แล้วก็เป็นความลำบากของแม่น้องแก้มเองนะคะ ในการที่จะหาออเดอร์ให้ได้ตามความต้องการของตลาดเองนะคะ
ยังล่ะ
แต่ถ้าเฮา
โอ้ย เบิ่นนี่ย้านไปกูอัน
รวบรวมหมูมาได้แล้ว ออเดอร์บ่ได้ ไซส์หรือขนาดบ่ได้ตามออเดอร์ที่เพิ่นกำหนด เพิ่นก็จะบ่รับหมูจากเฮานะคะ นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ทุกคนโทรมาถามแม่น้องแก้ม แม่น้องแก้มก็จะแจ้งไซส์ แจ้งขนาด แจ้งลักษณะหมูไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาจับมาแล้วบ่ได้ตามขนาด บ่ได้ตามไซส์ บ่ได้ตามออเดอร์ เพิ่นก็จะบ่รับ แล้วก็จะเฮ็ดให้แม่น้องแก้มนั้นเป็น เอิ้นว่าหมูติดมือแม่น้องแก้มนะคะ ในคลิปนี้แม่น้องแก้มก็มาเว้าสู่กันฟังนะคะ ก็ถือว่าเฮาก็ผิดหวังกันทุกๆคนนะคะ บ่ว่าจะเป็นแม่น้องแก้มเอง แล้วก็ผู้เลี้ยงหมูป่าหมูดำทุกคนนะคะ ในเรื่องของราคาหมูนะคะ ก็เฮาก็มีหน้าที่สู้ต่อไปนะคะ สำหรับผู้ที่มีทุนสู้นะคะ แต่ว่าสำหรับผู้ที่บ่มีทุนก็เริ่มถอยกันแหน่แล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ แม่น้องแก้มก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้น้องแก้มเสมอมานะคะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ